คลิปนี้ นำเสนอนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะหรือเพื่อนๆที่ ชอบ งาน DIY ครับผม เป็น ชุดคิด แผ่น pcb บอร์ดไดครับผม สองชั้น ที่ผมประกอบแล้วนะ เคยทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วนะ ใน เอาไปประกอบกับ Power Mix นะฮะเนี่ย รุ่นนี้นะครับผมบอร์ดได สองชั้นเป็น สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้ก็ มาพบกับผมเช่นเคยนะฮะในช่องสายทานซาว Channel กับ DIY สายทานซาวครับผม <coughs> คลิปนี้ นำเสนอนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะหรือเพื่อนๆที่ ชอบ งาน DIY ครับผม เป็น ชุดคิด แผ่น pcb บอร์ดไดครับผม สองชั้น ที่ผมประกอบแล้วนะ เคยทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วนะ ใน เอาไปประกอบกับ Power Mix นะฮะเนี่ย รุ่นนี้นะครับผมบอร์ดได สองชั้นเป็น บอร์ดได มินินะ ที อาร์ ศูนย์ เจ็ด มินินะครับผม เสียงดี นะฮะสิบสองคู่สิบคู่แปดคู่หกคู่นะ เราเป็น รุ่นลากหญ้านะครับผม ชอบ DIY หรือชอบแบบประกอบนะฮะ ซื้อแผ่น pcb นี้ครับผม บอก ครบครับผม บอกค่าถ้าเราใส่ตามค่านี้เลยครับผม นะฮะ ใส่ ตามค่านี้เลย เสียงดีครับผมไม่ร้อนนะ ไม่จีไม่ฮัมครับผม เหมาะกับขับกลางและแหลมนะฮะ กลางและแหลมนี่ใสกิ๊กนะฮะที่ผมเอาไปใส่กับ Power Mix นะฮะ เอฟ ซี ก็โอ้ชอบนะฮะ ไม่ดันข้างละ สองดอกสิบห้านิ้วยังตึมตึมตึมดังดีแต่ ต้องพัดลมดีหน่อยนึงครับผมสมมุติว่าเราไปดันเยอะๆนะ ฮีทซิงใหญ่น้อยหนึ่งครับผม เริ่มต้นสัก หกคู่นะฮะแปดคู่นะ สัก หกคู่หรือแปดคู่นี่กำลังจะเหมาะนะฮะ ใช้กับ switching สองพัน นี่ก็โอ้โหกำลังสวยนะท่านผู้ชมครับผม นะเป็น พี ซี บี ที่ ออกแบบมาดีครับผมถึงนำเสนอนะครับผมท่านผู้ชม แผ่นละ สี่สิบห้าบาท ไม่เกินห้าสิบบาทประมาณนี้นะครับผม ถ้าเรามาประกอบเองมันก็จะประหยัดลงไปอีกประมาณหนึ่งร้อยนะฮะ แล้วก็เราก็จะได้นะ รับ รับคม ความรู้เรานะครับผม สำหรับ จุดต่อเนี่ยบัตรกี เดี๋ยวทาฟักทาฟักให้เรียบร้อยก็ลงอุปกรณ์ครับผม นะอุปกรณ์ไม่เยอะนะนี่ ประกอบง่ายครับผมผมลองเด้อถือว่าเสียงดีครับ แล้วก็ ไม่จุกจิกนะครับผมลงอุปกรณ์ตามที่เขา ระบุไว้เลยครับผมตัวนี้ นะฮะผมอยากนำเสนอคือเสียงดีนะครับผมท่านผู้ชมเสียงแหลมนี่ซิบซิบดีครับกลางนี่ ปงปงออกดีครับผม จริงๆครับ หม้อสัก สวิตชิ่ง ถ้าเราเป็นหม้อแปลง หม้อแปลงสักสิบห้าแอมป์นี่โอ้โห หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะ ได้ที่สี่โอห์มนะสองดอกนี่ หกร้อยฉุยๆนะฮะถึง เจ็ดร้อยได้เลยนะฮะเนี่ยฮะ ต่อข้างนะ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยได้เลยนะแต่สิบห้าแอมป์ครับผม หกสิบ ศูนย์หกสิบ นะ หกสิบ ศูนย์หกสิบก็พอนะ รับได้เก้าสิบห้านะ หกสิบ ศูนย์หกสิบก็พอนะท่านผู้ชม เป็น นะบอร์ดได้เล็กๆฮะเนี่ยมินิเขาเรียกมินิ ถือว่า ผมลองแล้วนะถึงอยากนำ มา เสนอนะฮะ ร้านนี้ก็ ผมลงไว้หลายคลิปอยู่นะฮะสำหรับ นะลิงก์ของร้านนะ นะในคลิปในหลายคลิปอยู่ครับ พอลองแล้วนะฮะผมลองแล้วว่า นะมันประกอบแล้วเสียงดีนะถึงจะนำเสนอนะท่านผู้ชมครับผม ถ้าผมลองเองแล้วผมเป็นหนูลองยาเองแล้วเสียงไม่เข้าท่านะ หรือบริการไม่แย่แย่นะผมไม่ ผมก็แนะนำต่อนะบอกว่ามันไม่ดีไม่ นะใช้ไม่ดีไม่อะไรนะแต่นี้ เป็นบอร์ดไดที่ นะ ใช้แล้วดีนะ เสียงดีว่าง่ายๆครับผมจุดต่อ นะ ทองแดงก็ บอกจุดดีครับผมนะทาฟักก่อนที่เราจะลงอุปกรณ์แล้วก็ทาฟัก นะทา ฟักก่อนนะ นะนะท่านผู้ชม อย่าลืมทานะ ทาฟัก ทาฟักให้ให้ให้ทั่วนะแล้วก็ลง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 อุปกรณ์ที่ ตัวเล็กที่สุดก่อนนะท่านผู้ชมเนี่ย ดูก่อนนะตัวไหนที่เตี้ย ตัวไหนที่ ที่เล็กที่สุดก่อนนะเนี่ย นี่ฮะพวกตัว เส้นลวดเนี่ยนะ เส้นลวดเนี่ยพวกเส้นลวดเนี่ยลงก่อนเลยนะ สามสองสามจุดนะฮะเส้นลวด มีอยู่สองสามจุดนะฮะ แล้วก็ลงก่อนเลย นะฮะลงเส้นลวดเสร็จแล้วก็ มาลงพวก R นะนี่ พวก R นี่นะ R พวกนี้ลงให้เสร็จหมด นะ เนี่ย R ครึ่งวัตต์เนี่ยลงให้เสร็จหมดเรียบร้อย วัดกรี แล้วค่อยลงตัวสูงๆนะ นะง่ายครับผมไม่เยอะหรอกครับผมนี่ดูดีๆ นะ เสียงดีนะฮะถึงอยากนำเสนอ มาให้ท่านผู้ชมแบบ นะถ้าสนใจก็ สอบถามใต้คลิปเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ให้นะฮะ นะฮะตัวนี้มันเป็นมินิครับผม สองชั้นนะ มีกด L R แล้วก็ กดลวดให้ดี เสียงดีนะท่านผู้ชมครับผมสองชั้นแต่เสียงดีครับผม นะก็มีสามชั้นเหมือนกันครับรุ่น สามชั้นเหมือนกันครับผม ยามาฮ่า ก็เสียงดีเหมือนกันฮะแต่มันก็จะแพง ขึ้นนิดหนึ่ง เจ็ดสิบแปดสิบบาทนะ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับผม สั้นๆครับผมคลิป pcb นะฮะสองชั้นนะ ที อาร์ ศูนย์เจ็ด mini นะฮะ mini ที อาร์ ศูนย์เจ็ด mini ครับผม รุ่นนี้นะเนี่ย อาร์ ห้าวัตต์เนี่ย มีเสียงดีครับผมผมบอกตรงๆเลยครับเสียงดีจริงๆครับผม ใสกิ๊กเลยฮะ เหมาะกับ กลางกับแหลมนะฮะเนี่ย กลางแหลมไม่ใส ถึงเบสดังดีขนาดไหนมันก็ อู้อี้ครับผม เสียงใส นะเสียงกลางชัด แหลมใส กลางชัด เบส ลึกนะท่านผู้ชม ถึงจะฟังแล้ว นุ่มๆครับผม ว่าจะเอาไป เปิดกับผีกระแทกหลังยังไม่ว่างครับผม ขอให้ผมผ่าตัดตาให้ดีก่อนก็ <laughs> เราจะเจองานหนักๆกันอีกสักครั้งหนึ่งจะชมครับ ช่วงนี้ก็ ชมคลิปเก่าๆไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับผม ผมก็จะพยายามนะฮะเนี่ย นำเสนอนะฮะงาน DIY นะฮะผมผมที่มันทำแล้ว เห็นผลนะท่านผู้ชมครับผมเนี่ย pcb อ่า ที อาร์ ศูนย์ เจ็ด mini ครับผม ที อาร์ ศูนย์ เจ็ด mini สำหรับเหมาะสำหรับ รุ่นตั้งแต่ หก นิ้วถึง แปด นิ้วนะ แปด นิ้วน่าจะ ดีครับผม ใช้สัก แปด นิ้ว หก นิ้วนะ ใช้กับ switching ที่ผมนำเสนอไปนะครับ รุ่น สองพัน นะ เหมาะเลยฮะ switching ตัวนั้นลง หนึ่ง ยู ได้ เราก็ มันเล็กเกินไปมันก็ใช้พัดลมไม่ไม่เหมาะนะฮะถ้า หนึ่ง ยู ใช้กับ class D นะผม class D สัก พันนะฮะรุ่น D พันนะ D หนึ่งพันนะ สองข้าง D หนึ่งพัน กำลังเหมาะเลยนะ D หนึ่งพันกับ Switching สองพันนะฝั่งละ แล้วก็กล่อง หนึ่ง ยู มันเล็ก แต่ class D ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ไม่ร้อนนะส่วนมากผมเห็น class D เขาไม่ร้อนนะ ส่วนมากนะ กล่องก็ราคาหกเจ็ดร้อยนะอยู่ประมาณถ้าประกอบจริง ๆ ก็สี่ห้าพันเนี่ยถือว่า ใช้ได้นะฮะ ค่าดี ท่านผู้ชมตอนนี้เป็น เอ บี ครับผม ใส ประกอบแล้วก็อยู่ประมาณ น่าจะ สองร้อยนะถือว่าก็ถือว่าถูกนะท่านผู้ชมครับผม จริง จริงตัวนี้ก็ค่าห้าบาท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 สิบบาท ตัว R ก็ตัวละบาทสองบาทนะฮะ ทรานซิสเตอร์บางตัวก็สิบบาทอะไรประมาณนี้ มันก็ประหยัดลงนะ แล้วก็ทำให้เราได้ฝึกฝนวิทยายุทธนะท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้ อยากมานำเสนอนะท่านผู้ชมนี่ บอร์ดได ที อาร์ ศูนย์ เจ็ด mini ครับผม คลิปนี้นำเสนอสั้นๆครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผม pcb บอร์ดได ที อาร์ ศูนย์ เจ็ด mini ครับผม ขอบคุณครับ